สำหรับคนที่เจอปัญหาโฆษณาแทรกเข้ามาบนมือถือ แล้วก็ก่อความรำคาญให้เนี่ย วันนี้เราจะมาสอนการลบโฆษณาเหล่านั้นออก นี่นะคะเป็นลักษณะของโฆษณา ซึ่งจะขึ้นแวบแวบมาบนหน้าจอมือถือ และขึ้นมาแม้แต่ขณะที่เราเนี่ยกดดับหน้าจอไปแล้ว มันก็ยังแวบขึ้นมาได้อีก นี่นะคะลักษณะนี้ เรากดดับหน้าจอไปแล้ว มันก็แวบขึ้นมา ปัญหาลักษณะเนี้ยมันเกิดจากแอปพลิเคชันที่เราโหลดมาจาก Play Store เนี่ย แอปบางตัวเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาอาจจะติดไวรัสหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ซึ่งแอปนั้นเนี่ยมันจะไปผูกกับโฆษณา ซึ่งตราบใดที่เรายังมีแอปนั้นอยู่ในเครื่องเนี่ยโฆษณามันก็จะขึ้นมา ขึ้นมาแม้แต่ในขณะที่เราไม่ได้ใช้แอป หรือว่าไม่ได้ใช้มือถือเลย เป็นลักษณะของโฆษณาที่ขึ้นมาก่อกวนจริงๆ วิธีแก้ก็คือง่ายมากๆ คือเราก็แค่ลบหรือถอนการติดตั้งแอปที่มีปัญหาตัวนั้นออก แล้วก็ลงแอปใหม่ มันก็จะหายไปเลยโฆษณานั้น แต่ปัญหาก็คือเราไม่รู้ว่าแอปตัวไหนที่มันเป็นตัวที่มีปัญหา เพราะว่าในมือถือเราเนี่ยก็โหลดแอปมาเต็ม เดี๋ยวเรามาดูวิธีหาแอปที่มีปัญหาตัวนั้นกัน เวลาที่เราเล่นมือถือนั่นนู่นนี่กดเข้าไปแอปนั้นแอปนี้เนี่ย เราสามารถเช็คได้ว่าเราเล่นอะไรไปแล้วบ้าง ซึ่งมันก็จะเป็นหน้าต่างขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้ วิธีเช็คก็แล้วแต่มือถือแต่ละรุ่น บางรุ่นก็กดปุ่มนี้ที่เป็นขีดขีดสามขีด บางรุ่นก็กดที่ปุ่มโฮม พอขึ้นมาแล้วเนี่ยให้เราล้างหน้าต่างแอปที่ว่าเราเพิ่งใช้เหล่านี้ออกให้หมด ใช้มือปัดก็ได้ ออกให้หมดเลย พอปัดออกหมดปุ๊บ หน้าต่างเหล่านั้นก็จะหายไป อันนี้ที่เห็นเป็นหน้าจอโล่งๆเนี่ย เพราะว่ามันเป็นหน้าหน้าที่ห้าของหน้าจอ แอปมันจะอยู่หน้าแรกๆนะฮะ อันนี้จะให้เห็นชัดๆตอนที่โฆษณาขึ้น ให้เรารอจนกว่าโฆษณาจะขึ้นมา จะแทรกขึ้นมาแวบขึ้นมา บางครั้งหน้าจอมันจะสลิปไปแบบเนี้ย แล้วมันก็แวบขึ้นมาโฆษณาแบบเนี้ย พอจังหวะที่โฆษณามันขึ้นมาแล้วแบบเนี้ย ให้เรารีบกดเช็ค แอปล่าสุดที่เราใช้ ก็สไลด์ปลดล็อกหน้าจอก่อน แล้วก็เข้าไปกดเช็ค กดเข้าไปเพื่อให้มันโชว์ว่า แอปไหนนะที่ว่า มันควบคู่กับโฆษณาเนี้ย มันก็จะขึ้นมาแค่แอปเดียว เพราะว่าเราล้างแอปก่อนหน้านี้ไปแล้ว กดปุ๊บนี่ขึ้นมาแล้ว เห็นไหม เป็นแอปที่ผูกกับโฆษณานี้ อาปัดทิ้งไปนะคะ แล้วเลื่อนไปที่หน้าจอแอป ซึ่ง เราก็อย่าเพิ่งไปโทษ Clean Master นะคะ คือเราสามารถลบ Clean Master ออกแล้วก็ลงใหม่แล้วมันก็จะไม่มีโฆษณาแล้ว นี่นะคะ ลบหรือถอนการติดตั้งแอปตัวนั้น ลงขยะไปเลย ถอนการติดตั้งเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็ลองทิ้งหน้าจอโทรศัพท์ไว้สักพักหนึ่ง หรือว่าใช้โทรศัพท์ไป ก็จะพบว่าโฆษณาที่กวนใจอันเดิมนั่นน่ะ จะไม่กลับมาแล้ว แล้วเราก็ ติดตั้ง Clean Master ไปใหม่ คราวนี้พอติดตั้งใหม่มันก็จะไม่มีโฆษณากวนแล้ว อันนี้ก็เป็นกรณีแก้ไขสำหรับ การที่โฆษณาขึ้นมาก่อกวนเห็นเห็นในขณะที่เราไม่ได้ใช้มือถือหรือใช้แอปอะไรเลย แต่หากเป็นกรณีที่ว่า เราโหลดแอปนั้นมาใช้แล้วมันมีโฆษณาระหว่างใช้แอปด้วยเนี่ย อันเนี้ยคือแก้ไม่ได้ มันเป็นโฆษณาที่เขามากับแอปจริงๆ แล้วก็ ถ้าเรา ถอนแอปไป แล้วก็ ติดตั้งใหม่ ใช้แอปนั้นเนี่ย โฆษณาเหล่านั้นก็จะขึ้นอยู่ดี อันนี้จะแก้ไม่ได้นะคะ จะแก้ได้ก็เฉพาะกรณีข้างต้นที่ได้เล่าไปแล้ว